ถ้าในโคราชผมว่าฝีมือดีเลยครับของแอดไมล์ที่โคราชก็อยากเชิญชวนมาถ้ามีอะไรก็ลองเข้าไปที่บริษัทได้ครับตอนแรกที่ตัดสินใจเลือกสร้างดูแอดไมล์ครับที่แรกเลยอันดับแรกก็ดูจากในเพจแล้วเราก็เข้าไปคุยข้อมูลเบื้องต้นกับน้องนิวที่บริษัทแล้วก็น้องนิวก็ present การทำงานแล้วก็ได้ตัดสินใจทำครับ
แอ็ดไมรก็เป็นตัวช่วยที่ดีค่ะในการสร้างบ้านหลังนี้เลยค่ะให้คำปรึกษาแล้วก็ first impression ก็คือได้คุยกับน้องนิวฝ่ายขายตอนแรกเลย จุดประกายให้เราแบบว่าโอเค ตัดสินใจเลือกบริษัทนี้ค่ะ แล้วพอดำเนินการมาเรื่อยๆ ก็มีการทำงานที่เป็นระบบค่ะ แล้วเราก็รู้สึกชอบตรงนี้ แล้วก็มาเจอน้องคอม เจอคุณแป้ง ซึ่งก็คิดว่าพนักงานนะคะก็มีความแบบใส่ใจในงาน แล้วก็ในรายละเอียดต่างๆค่ะ อันนี้ก็ประทับใจค่ะ
เขาก็จะมีการติดตามงานทั้งฝ่ายหน้างานเองโฟร์แมนสถาปนิกบัญชีเนี่ยครับคนงานนี่เขาประสานงานกันดีแล้วก็ทำให้เราแบบไม่ต้องมาปวดหัวมากในการสร้างบ้านนะครับ ก็ด้วยความที่เราทำงานที่อื่นนะครับแล้วก็ย้ายมาทำงานที่โคราชก็ต้องหาบ้านสักหลังหนึ่งตอนแรกก็ไปดูบ้านโครงการต่างๆก็ยังไม่ถูกใจก็เลยคิดว่าจะซื้อที่แล้วก็สร้างบ้านเองครับผม ดูแอดไมล์ครับที่แรกเลยในเพจแล้วเราก็เข้าไปคุยข้อมูลเบื้องต้นแล้วเราก็ไปดูบ้านที่กำลังสร้างจริงถ้าจะไม่ผิดวันนั้นน่าจะประมาณ4หลังวันเดียวเลยตั้งแต่เช้ายันเย็นตั้งแต่บ้านที่โครงสร้างกำลังทำแล้วก็บ้านที่ใกล้เสร็จระหว่างทำแล้วก็ใกล้เสร็จแล้วก็ได้ตัดสินใจทำครับ ชอบที่สุดก็คือโรงรถนี่แหละครับเพราะว่าอนาคตก็ว่าจะเผื่อมีรถเพิ่มแล้วก็เอาไว้ปาร์ตี้เล็กๆครับระหว่างเพื่อนพี่น้องญาติพี่น้องเราครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ
คิดว่าน่าจะเป็นห้องนอนที่มีห้องน้ำอยู่ในห้องอะค่ะ เพราะว่ามีลูกสาวเนาะมันก็จะมีความแบบสะดวกสบายมากกว่าค่ะ
แบบบ้านตรงกับความต้องการครับก็คืออย่างที่ว่าก็คือเรามีลูกเราก็ต้องการห้องนอน3ห้องเผื่อปู่ย่าตายายมาเยี่ยมหลานเนี่ยครับก็มีห้องนอนอีกห้องนึงแล้วก็มีห้องน้ำ3ห้องเราต้องการห้องน้ำ3ห้องเลยก็เป็นห้องน้ำในตัว2ห้องแล้วก็ห้องกลางอีกห้องนึงก็ถือว่าตรงกับความต้องการครับ
ครัวของเราอะค่ะก็จะมีพื้นที่โซนเก็บของด้านข้างแล้วก็ตั้งใจจะเป็นครัวแบบปิดต่อกับซักล้างค่ะเพื่อที่จะแบบให้ใช้งานได้ตรงกับความต้องการค่ะ
ตรงฮะตรง 100% คือตรงตามแบบตรงตาม 3D นี้เลยครับก็อาจจะมีส่วนที่ผมไปเพิ่มตรงนู้นเพิ่มตรงนี้ไปด้วยสีที่เรียกมาในแบบอะไรก็ตรงกันกระเบื้องก็ตรงครับผม เสร็จตามสัญญาครับแล้วก็งานในแต่ละงวดงานแต่ละช่วงงวดงานก็ตรงถือว่าเสร็จตามสัญญาก่อนสัญญาด้วยซ้ำไปแล้วก็การบริหารในระหว่างงานก็โอเคครับน้องๆก็เวลามีอะไรก็โทรรับสายตลอดปรึกษาได้ขอคำปรึกษาได้ว่าเช่นเราจะทำตรงนี้เพิ่มดีไหมหรือเราควรจะยังไงครับน้องก็จะทั้งน้องโฟร์แมนทั้งสถาปนิกก็ให้คำแนะนำดีมากครับ ก็น้องนิวดีครับตอนที่แรกที่เข้าไปคุยก็ present งานเข้าใจเคลียร์ present เรื่องการทำงานแนวทางของบริษัทอะดีมันก็เราคุยกันหลายครั้งมากทั้งในออฟฟิศแล้วก็นอกสถานที่น้องก็มาบางทีก็เป็นช่วงค่ำช่วงมืดช่วงดึกน้องก็มาเอาใจใส่ดีครับโฟร์แมนก็จะเป็นน้องคอมก็ติดตามงานดีอัปเดตงานดีครับแล้วก็เวลามีอะไรก็คุยให้คำปรึกษาได้ควรจะเป็นแบบนี้แบบนี้ครับได้เพราะว่าบางทีเราก็ไม่ได้มีความรู้ในการก่อสร้างมากนักถ้าเป็นคุณแป้งเรื่องสีเรื่องกระเบื้องวันนั้นก็เลือกกระเบื้องทั้งวันเลยครับกระเบื้องสุขภัณฑ์ตั้งแต่สีหลังคาและสีบ้านสีระแนงทุกอย่างคุณแป้งให้คำแนะนำดีแล้วก็สมมุติเราต้องการแบบนี้แบบนี้คุณแป้งก็จะไม่ได้ตามเราทั้งหมดนะครับเขาจะบอกข้อดีข้อเสียเช่นกระเบื้องอันนี้ทำไปแล้วมันอาจจะมีการบีดสีอาจจะมีเพี้ยนด้วยตัววัสดุเนี่ยครับก็ได้คุณแป้งแหละช่วยในขั้นตอนการเลือกสีเลือกกระเบื้องมากครับ จะสร้างบ้านนะครับผมก็แนะนำก็คือ1ก็คือดูความต้องการของเราเองคุยกันให้ตกผลึกก่อนว่าเราต้องการแบบไหนห้องแบบไหนบ้านแบบไหนนะครับแล้วก็เอาสิ่งที่เราคิดเนี่ยก่อนที่จะไปคุย2ก็คือ1ความต้องการบ้าน2ก็คือเราต้องดูงบประมาณของเราว่าเราไหวที่ตรงไหนเราโอเคที่ตรงไหนนะครับแล้วก็เอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยไปคุยกับบริษัทสร้างบ้านว่ามันจะสามารถเกิดขึ้นจริงได้ไหมถ้าได้หรืออาจจะไม่ได้อาจจะต้องปรับลดเพิ่มส่วนไหนนะครับต้องอันดับแรกเราต้องคุยกันในของเราเองอ่ะให้เคลียร์ก่อนแล้วก็เข้าไปคุยกับบริษัท แอดไมล์สร้างบ้านมาตรฐาน
แอดไมสร้างบ้านมาตรฐาน